ทุกคนสวัสดีครับ ตอนนั้นผมลงได้แล้วนะครับ เย้ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของปุนตึงจัด ผมดูเขาเล่นบอกฟูลแล้ว
เอาละวันนี้อยู่กับเกม
ผ่านไปกี่นาทีแล้ว
ผมจะ
ปาดหลายชั่วโมงแล้ว
เลยนะครับเรียกได้ว่าผมจะเป็นผู้เล่นใหม่ตั้งแต่เลเวล 1เลยนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับเอาง่ายๆเกมนี้เป็นเกมที่
คุณ อยากเห็นไหม
อันนี้น่าจะเริ่มใหม่
คุณซีก็คือผมได้ถ่ายลงไปแล้วคุณก็ได้ จะไปดูนะ
นะครับเพื่อให้เห็น เยอะขึ้นนะครับผมจะทำการปกป้องนะเช่นหลอดเลือดแต่ไม่ถึงความนะครับโอเคเข้ามาดูที่ร้านค้าก่อนนะครับเงินผม100 บาทนะไม่รู้จะซื้ออะไรได้บ้าง ดาบ 1,000 โอ้โหซื้อไม่ได้คือขั้นต่ำตอนนี้ 1,000 ครับงั้นเราต้องฟาร์มก่อน quest แรกของเราก็คือการจัดการ bandit 5ตัวนะครับในการตีเราก็ได้เลเวลด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเราทำ quest ก็จะได้เลเวลเยอะกว่าอธิบายให้เข้าใจกันนะครับตอนนี้เรามีแค่หมัดแต่ถ้าหากว่าเราสะสม mastery หรือที่เขาเรียกกันบ่อยๆว่าฟาร์มผลฟาร์มหมัดถ้าหากว่าเราฟาร์ม
โอเค ตอนนี้ ผมก็
mastery ให้ถึงเลเวลใดเลเวลหนึ่งเราก็จะสามารถปลดล็อก skill อื่นๆได้อย่างเช่นตอนนี้ผมนั้นใช้
เจอแล้วเกาะคุกเกาะคุกไป
skill แรกนะครับ
วิ่ง
ถ้าเรา
วิ่งดิครับรออะไร
เราจะสามารถใช้ท่าอีกท่าหนึ่งได้ครับนอกจากนั้นเราก็สามารถควบคุมพลังต่างๆของเราได้
เป้าหมายของผมก็คือ จัดการโดฟลามิงโก้แต่มันไม่เอาให้อ่ะผ้าคลุมอ่ะอยากได้
และพลังปีศาจนะครับ
อยากรู้ไหมทำไมผมถึงแต่งหญิงขี้เกียจแต่งชาย
ว่า เป็นผู้คุ้มของปีศาจครับและ วนไปวนมาอย่างนี้ครับ เพื่อไปเกาะต่อไปได้นะครับตรงนี้ก็คือเกาะเริ่มต้นนะครับทำ quest เสร็จรอบนี้ผมก็มีเงินพอที่จะซื้อดาบแล้วนะครับก็จะเป็นดาบจากดาบวาเลนนะครับ
ดูตังผมสิครับ
หลังจากที่ mastery ด้วยนะครับ และ skill อื่นได้ ขึ้นนะครับต้อง นะครับน่าจะ
339,997 ว้าว
ต้องฟาร์มสักพักหนึ่งนะครับ skill ที่
ในตัวผมมีผล portal อยู่แล้ว ไม่เชื่อดูนะ
อัพค่าพลังแล้วก็ไม่แรงอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมลอง skill ที่5ให้ดูนะครับมันไม่ค่อยแรงเลยนะครับสังเกตไหม
มา reset
เดินมานิดเดียวจริงๆแล้วเกมนี้เขามีเติมคูณ2เลเวลด้วยนะครับแต่ว่า
อะโย
นะรวมทั้ง ดาบด้วยนะครับดาร์คเบดตอนนี้ผมจะไม่ได้ขอเติมเหมือนกันนะครับเฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้กด G dash เราจะสามารถปล้นได้ใครมาปล้นผมแดงแล้วหรือว่าปล้นไปสิ โอเคนะครับตอนนี้ผม
มาผมก็จะไปฆ่าบอสวาเดนกันต่อนะ
15นะครับก็คือเกาะ
ไปกันต่อ
แล้วเราก็สามารถโบกเรือได้ที่ท่าเรือนะครับจะกดตัว C เงินก็ได้นะครับเราก็ขอเลือกแบบที่ดีก่อน เรือขึ้นไปได้ไม่ดีนะครับ ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจอดตรงนี้นะครับ มาเซตอีกก่อนนะครับ
ทำไมมันไม่อยู่กลางอาณาเขตนะ
เวลาตายก็จะเกิดที่เกาะนี้เลยและรู้สึกว่าเกมนี้จะเป็น
เก๋าเหรอเก๋าเหรอ
ปีศาจนะครับถ้าเราจะสุ่มได้ก็ใช้เวล เรียกว่าเราไม่สามารถสุ่มได้ครับแล้วก็ไม่มีใครสุ่มเป็นแน่นอนนะครับ อุ้ย
ไป
ยาพี่ไม่สู้คนพี่ไม่สู้คนโดเรมอนมีกูไม่เอาเลย พี่ลงน้ำไปเลยภารกิจแรกของเรานะครับ 6ตัวก็จะได้รางวัลตอบแทน 1,800 แล้วก็ 2,300 EXP ครับเรียกว่าเจ้าหนึ่งเกาะพวกนี้ครับดูยากเหมือนกันครับผมต้องกดแดชช่วยเพื่อไม่ให้โดนโจมตีได้ง่ายๆนะครับอัพเลเวลผมอัพค่าพลังป้องกันเพิ่มครับจากการเจ้าลิงเกาะพวกนี้ก็
ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปล่าต่อ
8ครับ เราก็จะเริ่มภารกิจใหม่โดยการจัดการกอริลลา
ไปตายซะ
ในราคา 1,200 กับอีก 4,500 EXP ครับ ตีแรงกว่าหรือผมตี ผลปีศาจนะครับก็ยังว่ายน้ำได้ปกตินะแต่หลังจากเรามีผลปีศาจแล้วก็ลงน้ำไม่ได้ ถ้าลอยเข้าไปในนี้ถามอะไรวะ ก็ใช้เวลาไม่นานครับผมก็สามารถเลื่อนเวลไปถึงเลเวล22แล้วภารกิจต่อไปก็คือจัดการกอริลลาคิง
รอ ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปเกาะลิง
เราจะได้รับรางวัลตอบแทนกับ EXP 9,500 EP ครับถึงรางวัลอาจจะดูเยอะนะครับแต่ว่ากอริลลาคิงไม่ได้จัดการง่ายๆเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่มีผลปีศาจอะไรเลยแต่กอริลลาคิงจะมี skill พิเศษที่พื้นที่ทำให้เรา stun อยู่กับที่ได้นะครับเราจะต้องใช้เทคนิคอยู่ที่สูงแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้โดนการโจมตีธรรมดาของกอริลลาคิงการจัดการกอริลลาคิงนั้นใช้เวลาอยู่นานนะครับแต่ก็คุ้มกับเลเวลที่ได้มาเขาน่าจะ PVP นะครับผมก็ทำได้แค่แอบดูนะครับโอ้โหโอ้โห เข้าไปเตือนนะ ฟัน เข้าไปฟันเขา ฟัน และตอนนี้ผมก็สามารถเก็บ mastery ของดาบนะครับถ้าได้ skill X ได้แล้วก็คือค่าแอบแรง แรงนะ400เลยไม่ใช่
อัพทุกคนตอนนี้ผมก็
ไม่ใช่นะไม่ใช่
คิด
น้องกี่ขีดแล้วน้องกี่ขีดแล้ว
ก่อน สุ่มผลขอให้ได้ผลดีๆเถอะ
นี่ ด้วย เรียบร้อย
ผมมีผล dark แล้วอะ
ไปต่อนะครับ
portal ผมก็มีนะ ไม่เชื่อดู
มันไม่เข้าหัวนะ
พู
และตอนนี้เราได้
ดซ้ำไปแล้วหลายครั้ง
ครับเราก็มา
เนี่ย portal ตึงนะแต่ผมไม่อยากกินอะเสียดาย
ได้ของผู้เล่นนะครับมาของ นั่นเอง
ค่ะ
เรา มี quest ว่ามีอะไรให้ทำบ้าง ที่เราต้องทำก็คือกำจัดตัวสัตว์จากเมืองนะครับ
อืม
และหลังจากที่ผมจัดการตัวเป็นสอง
ได้ค่าหัว
ไอเทมดอกด้วย
600
แล้วก็เศษเหล็กนะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าให้ทำอะไรหลังจากฟังไปแป๊บนึงครับผมนึกขึ้นได้ว่าเราน่าจะมีร้านค้าอยู่แถวนี้ซึ่งก็มีร้านค้าอยู่จริงๆด้วยครับและร้านนี้ก็ขายเกี่ยวกับดาบรีโอคาตานะกับไอรอนแลนนะครับผม
โคตรคุ้มกับการที่ฆ่า ผลดีๆผลดีๆสาธุ
ซื้อรีโอคาตานะนะครับในราคา 1,000
จงได้
ซื้อมาก็ลองใช้งานดูครับ
0 ชั่วโมง0 นาที
ก็เรียกได้ว่าตีแรง
กูยังไม่ได้
ครับถึงท่าที่ใช้ได้ตอนนี้ก็คือท่าประตูเองนะครับดาบเราจะตั้งพลังลมขึ้นมานะครับก็ไม่ได้แรงอะไรมากแต่ว่าผลักศัตรูได้ครับ ตาย อันนี้ก็คือผู้หญิงที่ขโมยเรือเราที่เราขโมยมาอีกทีนะครับผมเลยจะจัดการเขาสักหน่อยแต่ว่าก็ทำไม่ได้
มีคนอยู่แค่1คนนะ
ฟันเลยฟันเลยโอ้ไม่สามารถโจมตีผู้เล่นได้ต่ำกว่า20โอ้ มึงไปรู้สึกตอนไหนตายตายแต่ด้วยความแค้นที่โดนขโมยเรือครับผมก็ทำการล่อไอ้เจ้าตัวโจรสลัดนี่ครับมันก็วิ่งหนีไปหาไอ้หนูนั่นให้โดนโจมตีแทนผมนั่นเองมาดิเข้ามาดิเข้ามาดิปล่อยกูปล่อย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 กูตาย ตาย มีแต่ทางอ้อมผมรู้แล้วผมจะกลับไปที่เกาะแรก อันนี้เรือกูวะ ไม่รู้อ่ะขออนุญาตเรือนี่เลยแล้วกัน เดี๋ยวเรากลับไปที่เกาะแรกกันดีกว่าเพื่อที่จะไปซื้อนะครับผลปีศาจนะเราจะซื้อได้ตอนนี้มี2ผลนะครับผลกิโลกับผลสปริงเอาผลสปริงดีกว่าผลสปริงใช้เงิน 7,500 นะครับในการซื้อหลังจากซื้อเสร็จก็มาลองดูเลยครับยังไงอ่ะ งะทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ดูนึกว่าพัดลมที่บ้านผมยังแรงกว่า น่ารัก
ผมรอให้ได้ผลพระ สิ่งที่ผมไม่อยากพูดก็คือขี้เกียจ
เดี๋ยวเราจะลองใช้ผลสปริงดูครับว่ามันจะช่วยเราในการฟันได้ดีขึ้นแค่ไหนนะ
ที่จริงผมขี้เกียจพูดนะ
ไม่เข้าเลย
แต่ทุกคนก็แค่จะได้ยินเสียงทีวี
ง่ายที่ผมบอก การฟาร์มมัสเตอรี่ผลก็คือจัดการที่ดาบก่อนเราจะใช้ผลในการจัดการตอนที่เรา
อันนี้คือ EP 1นะ ตอนนั้นก็คือผมเข้ามาดูเฉยๆ
แค่นี้เราก็สามารถฟาร์มผลได้แล้วครับแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเลยเพราะว่าผลนั้นมันตีเบามากจริงๆครับตีเข้า
อ่ะขอผลดีๆ
damage เดียวกันไม่ถึง10ครับมาธรรมดาตอนนี้ยังตี
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วย
แรงไม่เข้า
ปัญญาอ่อนและผม
เฮ้ย
มาได้เวลาสุ่มผลแล้ว เย้
บอกแล้วว่าต้องมีความชำนาญ15นะครับก็ตอนนี้มีแค่7เองนะโหใครจะฟาร์มยาวนะผลเนี่ยนี่ทุบนี่ไงงงเลย เฮ้ย งง แล้วนั้นผมก็ฟาร์มนะครับเพื่อที่จะอัพเลเวลตัวเองแล้วก็อัพค่าผลในรับปีศาจให้แรงขึ้นตอนนี้ผมได้เลเวลเต็มเลยก็คือ30ตอนนี้เราก็สามารถทำ quest ต่อไปได้แล้วนะครับเป็นภารกิจที่ต้องจัดการกับไอ้บูธคนนี้ครับจะได้รับเงิน 3,500 แล้วก็ EXP 22,000 EXP และก่อนที่จะไปภารกิจต่อไปผมก็มาเจอเข้าคนตีดาบผมก็เลยลองตีเขาให้ดูว่าเราสามารถเอาวัตถุที่เรามีมาอัปเกรดดาบหรือว่าปืนก็ได้ครับซึ่งมันจะทำให้
ไป สุ่มกัน ผล ไฟ
damage แรงขึ้น
มีแล้วอ่ะเกลือ
30% เลยครับแต่ว่าที่มีวัตถุ
โคตรโจกัง
แต่ว่าตอนที่เรามีครบนะครับก็อัปเกรดและการจัดการกับศัตรูที่มีชื่อว่าบูธเนี่ยนะครับมันก็ยากขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะว่าเขามี skill ทุบตีได้
เอาไฟ
แถม damage ตีธรรมดาก็ยังแรงอีกครับ และก็ทำให้ผมตายบ่อยอยู่เหมือนกันครับเรียกได้ว่าโหดเอาเรื่อง quest นี้ก็จะทำให้ผมใช้เวลามากครับเพราะว่าผมต้องเกิดใหม่และต้องวิ่งวนกลับไปกลับมาทำให้เสียเวลาตรงส่วนนี้ด้วยผมก็ตัดสินใจทำ quest โจรสลัด
ผมให้เขานะ
quest เดิมครับเพื่อที่จะเอา
กินมันหรือไม่
ค่าพลังตัวเองครับเดินทางมาสักพักผมก็มีเงิน 25,000 ผมก็เลยแนะนำมาซื้อ
ไม่เก็บไว้ก็ดีแล้ว
Iron Smash หรือว่าค้อนหนักนั่นเองครับคือ damage นั้นแรงกว่าคาตานะคู่และก็มีท่าทุบด้วยแถม
ไป
กด skill นะครับส่วน skill Z จะเป็นการทุบไปข้างหน้าจะทำให้ศัตรูกระเด็นนะครับรวมๆแล้วว่าตัวนี้ตีมันมากครับทุบตีศัตรูแทบไม่ได้กระดิกตัวเลยนะครับมีแทบจะนอนกลิ้งอยู่กับพื้นตลอดเวลาเข้าสู่ครึ่ง ว่าสลิงไกลไปทำให้เราต้องวิ่งตามศัตรูนะครับหลังจากนั้นพอเวล50ครับผมก็กลับมาจัดการบูธซึ่งก็ใช้เทคนิคเดิมครับในการตีให้เลือดน้อยแล้วก็ใช้ผลในการจัดการแต่ว่าก็จัดการยากมากๆครับเพราะว่าผมอยากจะฟาร์มผลนะครับให้ใช้ได้เพราะผมรู้เหมือนกันว่าผลสปรินต์ถ้าอื่นจะแรงกว่านี้ไหมนะครับผมฟาร์มไม่ไหวก็กลับมาที่ quest เดิมเพราะอยากจะฟาร์มผลจริงๆนะครับก็เลยคิดว่าถ้าเป็นตัวสลัดปกติน่าจะฟาร์มง่ายกว่าจนฟาร์มอยู่สักพักผมก็ได้เปลี่ยนแผนครับเพราะว่าค่าแรงของสปรินนั้นฟาร์ม mastery ยากมากๆนะครับผมเลยขอบู๊ที่เกาะ jungle ว่าเกาะนั่นเองนะครับเพื่อที่จะดูว่าผลนั้นใช้เงินกี่บาทในการสุ่มเพราะว่าตอนนี้ผมนั้นก็เลเวล50แล้วครับเลเวลนี้สามารถสุ่มผลได้นั่นเอง ดูเทียบหมูเนี่ยไหมจะสุ่มแล้วผล ไม่สุ่มแล้ว เดี๋ยวเราลองไปสุ่มผลดูครับว่าเราจะสามารถสุ่มได้เปล่าเราต้องใช้เงินทั้งหมดนะครับ
ผมก็จะไปที่นาฬิกา
32,650 ซึ่งเงินเรานั้นยังไม่พอเราเลยต้องไปต่อกันก่อนครับ
ก็
โอเคตอนนี้เงินเรามี 34,000 แล้วครับผมก็เก็บเงินแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปครับเดี๋ยวเราลองมาสุ่มดูนะครับใช้เงิน
เล่น Free Fire เอาไว้ EP หน้านะ ผมแค่เข้ามาดู
32,000เราจะได้ผลอะไรครับแล้วผลที่ได้ก็คือผล
ผมแรง
พืชนะครับ
อยากขึ้นแดงอ่ะ
เรียกว่าเป็นผลลูฟี่เลยนะครับผลนี้ดีกีผลพระเอก
เออ
เฮ้ย
ผมแค่เข้ามาดูนะ
โอ้ยแรงกว่าอันเมื่อกี้ จากนั้นผมก็กลับมาที่เกาะหมู่บ้านโจรสลัดนะครับเพื่อที่จะมาฟาร์มเลเวลและก็ฟาร์ม mastery ของผลด้วยครับรอบนี้ผมมาที่ quest ยากเลยนะครับซึ่งก็สู้ได้สบายสบายแถมศัตรูนั้นยังเข้าถึงตัวเราได้ยากอีกด้วยครับและผลโจมตีนี้ก็จะเป็นแค่การโจมตีธรรมดาแบบไม่ได้ใช้ skill นะครับตอนนี้ผมเลเวล55ก็สามารถสุ่มได้สบายเลยครับนั่นก็คือการจัดการ
ผมอยู่แรง Diamond นะ bye bye
นี่นะครับรู้ว่าในเกมก็จะใช้คำว่าบ๊อบบี้เพื่อหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นั่นเองครับจากที่เราเห็นที่เขาโจรสลัดบาร์กี้